ฤทธิ์ วันนี้ไปช่วยนุชเขา ตรวจงบย้อนหลังด้วย
ครับตา
ถ้าลูกค้าใหม่ของเรายินดีแบ่งรายได้ตามสัดส่วนของหุ้นแทนดีไหมครับ
เสร็จธุระแล้วไม่ใช่เหรอยืนอยู่ทำไมอ่ะวันไม่ออกไป
ยังไงเราก็เป็นจางวางประวาสทายาทอีกคนนะ
นี่เช้านี้อายเขาทำข้าวต้มกุ้งของโปรดเราไว้ให้นะ
ขอบคุณครับ
แล้วจะเรียนทำไมเศรษฐศาสตร์ทำไมไม่เรียนเลขของเลขาอะไรจบมาแล้วจะได้ไปช่วยงานที่บริษัท
ถ้าช่วยงานบริษัทอะปู่หมายถึงทำงานให้หลานชายของปู่ ถ้าปู่ยังเห็นผู้ชายดีกว่าผู้หญิง ต่อให้อันจะเก่งแค่ไหนก็เป็นได้แค่เลขา ไม่มีวันอยู่ในสายตา
ยอมยอมปู่เขามั่งก็ได้
ปู่เขาคิดว่าตัวเองถูกทุกเรื่องอะแล้วก็ไม่เคยสนใจอะไรนอกจากเรื่องของตัวเองกับผลประโยชน์อะถ้าอันเกิดมาเป็นหลานชาย อันก็ไม่ต้องตะเกียกตะกายออกไปโตข้างนอก แล้วปู่ก็คงเห็นความสำคัญของอันมากกว่านี้